สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้พิมจะมาทำนายดวงชะตาราศีในรูปแบบไพ่ยิปซีอ่าสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ จะเป็นยังไงกับคุณพฤกษ์ในเดือนกันยายนแบบนี้นะคะสำหรับคุณพฤกษ์เนี่ยที่ทราบลัคนาให้คุณพฤกษ์ดูลัคนาควบคู่กับราศีไปเลยนะคะ มาเลยค่ะ คุณพฤกษ์อืมเดือนนี้เนี่ยนะเดือนกันยายนนะเดือนปุตะปุตะเนี่ยก็จะหมายถึงความโชคดีสิ่งใหม่ๆการละเล่นความสนุกสนานอ่าหรือบางจังหวะเนี่ยปุตะเนี่ยก็ใช้ในลักษณะของตัวแทนของปัตตนิอ่าก็จะเป็นจิตใจของคู่ครองเราว่าเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่เราเองอาจจะมีในเรื่องของความรักที่อาจจะโรแมนติกกันนิดนึงไม่อยากจะโรแมนต์แต่คู่เราก็อยากโรแมนต์เนาะเออเขาก็ว่าช่วงหลังทำไมคุณรู้สึกว่าคุณตึงเหลือเกินอืมไม่ใช่อารมณ์อย่างเดียวนะเงินในบัญชีด้วย <laughs> นะเออหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยพิมก็ต้องบอกว่า รีแลกซ์หน่อยคุณพฤกษ์ผ่อนหนักผ่อนเบาบ้างแบ่งรับแบ่งสู้มากอย่าไปเขาเรียกว่าเป๊ะปะอะไรเยอะแยะไปหมดนะอืม สิ่งสำคัญเนี่ยนะเราต้องมีความสุขในแต่ละวันให้กับตัวเราเอง เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนนะพิมพ์ไม่เคยนึกถึงคำว่าความสุขเลยนะบางทีบางสิ่งบางอย่างเราทำไปเพราะว่า ตื่นเช้ามาเราต้องไปทำงานอ่ะเรามีหน้าที่สำหรับการทำงานต้องมีในบางอย่างที่เราต้องรับผิดชอบกับตัวเรากับคนรอบข้างเรากับครอบครัวเราแต่พอเราทำทำทำไปเนี่ยเรารู้สึกแล้วว่า มันเหมือนเราเป็นเครื่องจักรเนาะคุณคิดแบบนี้ไหมอ่าแต่วันหนึ่งอ่ะพิมพ์กลับคิดว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราทำแล้วมันมีคำว่าความสุขเข้าไปอยู่ร่วมด้วยเนี่ยมันเหมือนมันมีในเรื่องของจิตใจเหมือนสิ่งสิ่งนั้นมันมีเลือดเนื้อมากขึ้นอ่าการงานก็เหมือนกันเราทำเนี่ยมันมีจิตใจมันมีเลือดเนื้อมากขึ้นมันทำให้การงานของเรามัน challenge มากขึ้นเราทำงานด้วยรอยยิ้มมากขึ้นเมื่อไหร่เราเป็นแบบนั้นเนี่ยการทำงานเราพัฒนาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยอ่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราทำพอมันใส่คำว่าจิตใจและความสุขเข้าไปมันจะมีความสำเร็จชนิดที่ว่าเราไม่รู้ตัวเลยว่าสำเร็จแล้วหรอเราไม่เห็นเหนื่อยเลยอ่ะอ๋อมันเป็นแบบนั้นแต่พอเราไม่ได้ใส่จิตใจเข้าไปมันเหนื่อย มันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยมากอ่ะใช้คำว่ามันเหนื่อยมากมันตึงมากนะคะ เรามาเริ่มจากเจ้าชะตาก่อนเลยคุณพฤกษ์นะเดือนนี้ปุตะเลยคุณพฤกษ์จะเป็นอย่างไรสองใบมือซ้ายค่ะมาเริ่มกันเลยนะ สองใบมือซ้ายค่ะเจ้าชะตาเปิดออกมาเป็นนี่เลยค่ะ สี่ดาบค่ะอืมสี่ดาบเนี่ยนะเห็นไหมเมื่อกี้ที่พิมพ์เล่าไปทั้งหมด story ทั้งหมดเนี่ยก่อนที่จะจับไพ่เนี่ยก็พิมพ์พยายามจะสื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ตัวเราเป็นอยู่ณวันวันนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนไพ่ใบนี้แหละก็คือสี่ดาบที่บ่งบอกว่าเหมือนตัวคุณน่ะนอนด้วยความแบบใจสู้เลยอะทั้งๆที่คุณมีดาบอีกอันนึงอะซ่อนอยู่ใต้เตียงนะแต่คุณไม่หยิบขึ้นมาอืมคุณก็ปล่อยให้ดาบสามเล่มเนี่ยกำลังจะเขาเรียกว่าพุ่งลงมาอยู่ที่ตัวคุณมันก็เหมือนหน้าที่ที่พิมพ์พูดไงว่าก่อนหน้านี้นะเราก็ทำตามหน้าที่เลยตื่นเช้ามาเราก็ไปทำงานทำงานพอสิ้นเดือนเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นครอบครัวเป็นรายจ่ายเป็นตัวเราเป็นอะไรต่างๆนานามันก็เหมือนสภาวะที่ดาบกำลังจะพุ่งลงมานั่นแหละอ่าแต่หารู้ไหมว่าเรามีดาบอีกอันนึงที่ซ่อนอยู่นะเราสามารถที่จะหยิบขึ้นมาเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนทิศทางหรือต่อสู้กับดาบที่กำลังจะพุ่งลงมาได้แต่คุณไม่ทำอืมมันเหมือนเวลาเนี้ยคุณเองทำตามหน้าที่ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแล้วอีกใบหนึ่งค่ะคือ The Hermit ไพ่ก็บอกว่าเนี่ย The Hermit มาประกบเลยนะแสดงว่าตัวตนตอนนี้คุณต้องการที่จะพบทางสว่างให้กับตัวคุณเองไม่ได้หมายความว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบจากทางนู้นไปทางนี้หรืออะไรไม่ใช่เพียงแค่ในเวลานี้คุณเบื่อที่จะใช้ชีวิตแบบเดิมแล้วนะ ฉันอยากจะมีทางใหม่อ่ะอยากจะมีอะไรแบบใหม่อ่ะอยากจะเป็นคนใหม่อ่ะอยากจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ให้ฉันรู้สึกว่าฉันส่องกระจกแล้วอ่ะ นิวพลึกอ่ะเออเป็นแบบนี้เลยทำไมฉันเบื่อความเป็นตัวเองอยู่นะในเวลานี้คุณเบื่อตัวเองไม่ได้เบื่อใครเลยเนาะงั้นเรามาดูเลยค่ะว่าการงานของคุณพฤกษ์เป็นยังไงอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อนะ enjoy หน่อยบอกเมื่อกี้บอกแล้วไงว่า relax มั่ง enjoy มั่งอย่าเบื่อมากอืม บางอย่างไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องสมบูรณ์แบบหรอก ทำไมคุณรู้ไหมเพราะขนาดดินสอเนี่ยเขายังต้องมียางลบเลยเขาสร้างมาเพื่ออะไรล่ะเพราะคนเราไม่มีทางที่จะเขียนถูกทุกคำหรอกมันไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบทุกอย่างอ่านะคะการงานของคุณเป็นนี่เลยค่ะ สี่เหรียญค่ะตอนนี้เนี่ยงานของคุณพิมพ์บอกเลยนะจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือว่ามีความสำเร็จรออยู่แต่ตัวคุณเองไม่มีความสุขอืมมันติดแค่ตรงนี้เองและอีกใบหนึ่งค่ะ The Sun ค่ะการงานของคุณมีความสำเร็จรออยู่แล้วมีโอกาสที่ดีรออยู่แต่ตัวคุณในเวลานี้กลับไม่มีกำลังใจเออเนี่ยมันเป็นแบบนี้ถ้าเราแยกมาแต่ละเรื่องนะแต่ละเรื่องแต่ละ point ของชีวิตเนี่ยมันมีสิ่งดีทั้งนั้นเลยคุณเห็นไหมไม่ว่าคุณเนี่ยนะจะทำงานอยู่ในอาชีพไหนก็แล้วแต่ในช่วงเวลาเนี้ยเนี่ยเนี่ยสิ่งที่คุณทำอยู่มันมีความสำเร็จนะหรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณคิดจะทำมันก็มีความสำเร็จแต่ตัวคุณเองเหมือนในเวลาเนี้ยคุณยังเบื่อเนี่ยยังเบื่อความเป็นตัวเองยังนู่นยังนี่ยังนั่นเหมือนทำไปงั้นๆน่ะทำไปวันๆน่ะไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่อ่าเพราะฉะนั้นในเวลาเนี้ยสิ่งที่คุณกำลังเบื่อไม่ใช่งาน สิ่งที่คุณกำลังเบื่อไม่ใช่คนรอบข้างอืมแต่เป็นตัวคุณทำไมฉันเป็นคนแบบนี้เนี่ยทำไมฉันเป็นคนคิดมากแบบนี้เนี่ยทำไมฉันเป็นคนคิดเยอะแบบนี้เนี่ยคุณเบื่อตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์แนะนำนะว่าพอเปิดเรื่องงานมาได้ The Sun เลยคุณไม่ได้เบื่องานนะเออคุณเบื่อตัวเองเราอาจจะรู้สึกว่าฉันเบื่อหน้าฉันจังเลย <laughs> ก็มีอะไรที่อยากจะทำใหม่ไหมล่ะเออนะเป็นในลักษณะนั้นเชื่อไหมพิมพ์เป็นคนที่ ตั้งแต่วัยเด็กมาจนถึงเขาเรียกว่าเรียนจบเนี่ย เป็นคนที่ไม่ทำสีผมพอเราทำงานและพอเราได้ได้มีเขาเรียกว่าเพื่อนได้มีสังคมหรืออะไรต่างๆมันทำให้เราก็รู้สึกวันหนึ่งเราก็เบื่อตัวเราเหมือนกันนะเออฉันเบื่อหน้าฉันจังเลยเนี่ยทำไมมันดูเรียบไปหมดเลยทำไมมันดูโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มจากการ challenge ในการทำสีเล็กๆแล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งทำสีรุ้งจนกระทั่งมาเป็นแบบเนี้ย คือมันเหมือนตัวเราอ่ะก็อยากจะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนตัวเราให้รู้สึกมันใหม่ แค่เนี้ย skill เล็กๆอ่ะคุณหาความเป็นตัวคุณเองให้เจอบางทีคุณเองอาจจะแบบฉันไม่ได้เบื่ออะไรเลยฉันไม่เบื่องานเลยงานดีมากเออเพื่อนดีมากแฟนดีมากครอบครัวดีเลิศอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างดีหมดแต่ทำไมฉันเซ็งแบบนี้เนี่ยคุณกำลังเป็นอยู่ฉันเบื่อฉันอะไรตรงไหนเนี่ย ทำตรงนั้นแก้ตรงนั้นเบื่อที่ตัวเองแก้ที่ตัวเองค่ะอ่าอยากเป็นคนแบบไหนก็ทำแบบนั้นอยากให้ตัวเองมีภาพลักษณ์แบบไหนก็ทำแบบนั้นแต่สิ่งสำคัญเลยนะวันนี้คุณรีแลกซ์กับตัวเองก่อนอย่าตึงเป๊ะเกินไปงานสำเร็จแน่นอนค่ะนะมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะการเงินของคุณเป็นอย่างไรคะคุณพฤกษ์ นำไปแล้วหนึ่งแต้มนะคุณพฤกษ์นะการเงินของคุณเป็นนี่เลยเก้าเหรียญค่ะเห็นไหมพูดถึงเงินเงินก็มาเก้าเหรียญบ่งบอกว่าเนี่ยคุณมีเงินนะโอ้โหเล่นกับนกเลยสบายใจได้เลยเงินคุณมีแน่นอนแล้วที่สำคัญตอนนี้นะไม่ได้มีเรื่องเลวร้ายเลยนะคุณสบายใจได้เลยโอ้โหเลี้ยงแมวไปเถอะไม่ต้องไปคิดเยอะนะแต่อีกใบหนึ่งมาเป็น The Tower หักรายจ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติคุณเนี่ย Tower เนี่ยที่ตั้งห้าขั้นเนี่ยหักไปสามขั้นน้อยๆเนี่ยนะยังเหลือสองขั้นใหญ่ๆที่อยู่เนี่ยนะโอ้โหอย่าไปซีเลยคุณในที่มันหักไปพุ่งแหลมเนี่ยมันเป็นรายจ่ายอืมเราหาเงินมาก็เพื่อจ่ายเออเราหาเงินมาก็เพื่อใช้นะไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะการเงินการทองเนี่ยนะเงินไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็มาไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากอย่าไปซีเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินนี่สังเกตไหมไม่ได้เบื่อนะอืมชิลนะมีความสุขนะเออหาเงินมาก็เพื่อจ่ายโอ้โหเขาเรียกว่ามันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมดามันเป็นเรื่องที่ต้องเจอกันทุกคนอยู่แล้วเพราะนั้นสิ่งที่เบื่อคืออะไรย้อนกลับไปค่ะเราเบื่อตัวเองอืมเนี่ยคือบทสรุป เพราะฉะนั้นการเงินยังปกติ มิหนำซ้ำเดือนนี้เนี่ยชิลด้วยนะ <laughs> โอ้การเงินดูแบบชิลมากแล้วก็จ่ายปกติมันอาจจะมีรายจ่ายพิเศษเพิ่มมานิดหน่อยสำหรับบางคน แต่ก็รับไหวนะคะมาดูความรักเลยของคุณพฤกษ์ความรักคุณพฤกษ์เป็นอย่างไรคะ ความรักของคุณพฤกษ์นะคะเป็นอย่างไรความรักเป็นนี่เลยค่ะสิบไม้เท้าค่ะอืมอาจารย์ความรักทำไมเยอะแยะแบบนี้อะไรเนี่ยคนมีคู่เนี่ยนะเราต้องบอกว่าความรักเนี่ยนะไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอกแต่ความรักอยู่ในลักษณะของนี่เลยความรักเนี่ยสิบไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึงปกติเลยเราก็จะมีแบบอะไรที่ทำร่วมกันหรือว่าจังหวะชีวิตก็คืออ่ะเราต้องแยกกันไปทำงานนะเย็นมาเราเจอกันหรือเราไม่ได้เจอกันช่วงเย็นนะเรามาเจอกันช่วงวันหยุดนะหรืออะไรต่างๆตอนนี้มันเหมือนเป็นกิจกรรมปกติที่คนมีคู่ก็ต้องปฏิบัติแบบนี้แหละอืมแต่ตัวเราเองเนี่ยพอเราเริ่มเบื่อตัวเองแล้วยิ่งเป็นแฟนเป็นคู่เนี่ยก็รู้สึกว่าพูดได้เต็มที่ไพ่ก็เตือนเลยคุณเด็กถือดาบอย่าหัวร้อนเอออย่ามีปากเสียงกับคู่ในเรื่องความรักเลยเพราะสิ่งที่คุณเบื่อนะคุณไม่ได้เบื่ออะไรทั้งนั้นคุณเบื่อตัวเองเพราะฉะนั้นความรักของคุณยังถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่เดือนนี้คุณเองอาจจะมีความใจร้อนอาจจะเบื่อตัวเองอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าตัวฉันเองทำไมเป็นแบบนี้ทำไมนู่นนี่นั่นเขาเรียกว่าอาจจะไปทำร้ายความรู้สึกของคนที่เรารักได้นะบางคำพูดเราเองอาจจะไม่ได้อยากให้หมายความแบบนั้น แต่เราพูดออกไปเออคำพูดเนี่ยพิมพ์บอกเลยนะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเองอาจจะไปทำให้ใครหลายๆคนที่อยู่ข้างๆเราไม่ว่าจะเป็นคนรักเราไม่ว่าจะเป็นภายในครอบครัวเราพี่น้องเราหรือคนที่อยู่ข้างเรามาตลอดเนี่ยใช้คำว่าเสียความรู้สึกได้เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ถ้าคุณเบื่อตัวเองอ่าอาจจะหาเวลาไป enjoy กับตัวเราหน่อยไหมไปเที่ยว relax ไปเที่ยวกลับมาแล้วก็ยังเบื่ออีกค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปทำอะไรอย่างที่พิมพ์บอกไงว่าทำให้ตัวเองเป็น new look แบบใหม่เลยเราก็จะมีความไม่เบื่อและมีความสดใสให้ตัวเราและเบื่ออะไรให้ไปอยู่ตรงนั้นเนาะให้ไปทำตรงนั้นทำตรงนั้นให้มันดีขึ้นไม่ใช่นี่ค่ะมีปากเสียงกับคู่ไม่สมควรเลยนะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้คุณเองอาจจะมีในเรื่องของสภาวะอารมณ์ที่อาจจะยังไม่พร้อมในการพูดคุยหรืออะไรต่างๆก็พยายามเงียบไว้ดีกว่าสำหรับคนโสดในช่วงเวลานี้มีคนเข้ามานะ แต่คุณรู้สึกมันมันเหมือนคุณปิดอะเออบางทีก็ปิดบางทีก็เปิดอะบางทีก็อยากคุยนะอ่ะเปิดอ่ะบางทีคุยแป๊บปิดอีกแล้วไม่อยากคุยอะรู้สึกนู่นนี่นั่นจังก็เราเบื่อตัวเราอยู่ไงเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะยังรู้สึกไม่ลงตัวอาจจะยังรู้สึกไม่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกอารมณ์ไม่ปกติบางทีอะอารมณ์เรามันแซดอะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหลอกใครก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเองก่อนค่ะในเวลานี้นะงั้นเรามาดูบทสรุปเลยคุณพฤกษ์บทสรุปสำหรับเดือนปุตะคุณเป็นอย่างไรคะ บทสรุปสำหรับเดือนนี้คุณเป็นนี่เลยค่ะสองดาบอ๋อแล้วมากับสามไม้เท้าด้วยไพ่ก็เตือนเลยนะบทสรุปเนี่ยนะตัวคุณเองเนี่ยจะต้องมีการตัดสินใจแล้วแหละจะทำอะไรที่เกี่ยวกับตัวเราเองเราจะต้องตัดสินใจแล้วแหละเพราะถ้าเราปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะมันไม่ได้เพราะยังมีสิ่งดีๆรออยู่สามไม้เท้าเนี่ยเห็นไหมหันหลังเลยมองไปสู่อนาคตเลยอนาคตมันสดใสอะอนาคตมันแบบมันดีมากอะในเวลานี้คุณจะต้องตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างแหละอย่าปล่อยตัวเองให้อยู่ในสภาวะแบบนี้อีกเลยบางทีตอนนี้เราเองอาจจะไม่ได้เป็นในลักษณะของการแบบเบื่อมากขนาดนั้นแต่บางที feel เราเองอาจจะรู้สึกว่าฉันน่ะช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นอนไม่หลับเลยอะอารมณ์ไม่ joy เลยรู้สึกนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแก้ปัญหาในเรื่องของเราก่อนบางทีการนอนไม่หลับสภาวะอารมณ์ต่างๆก็มีผลหรือบางคนเป็นที่ช่วงอายุช่วงวัยหรือบางคนเป็นที่ตัวเราไม่ปล่อยวางหรือเปล่าคิดเรื่องงานมากเกินไปหรือเปล่าเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นหรือเรื่องของสังคมเรื่องของคนอื่นเนี่ยมาใส่ใจเยอะไปหรือเปล่าอืม อย่าไปคิดนะว่าเรื่องชาวบ้านเป็นงานของเรามันไม่ใช่นะเออเรื่องชาวบ้านก็คือชาวบ้านเรื่องเราก็คือเรื่องเราเพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพิมต้องบอกว่านัยยะพิเศษในเวลานี้คุณพฤกษ์ไม่ได้เสียในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการเงินยิ่งในช่วงเดือนปุตะเนี่ยพิมกลับมองว่าได้โล่ดีเด่นในเรื่องของงานเรื่องเงินเรื่องทุกอย่างแต่อาจจะเสียในเรื่องของสภาวะอารมณ์จิตใจของตัวเองก็เลยผ่านทำให้ความรู้สึกในเรื่องของความรักดูนอยไปนิดนึงเพราะฉะนั้นพิมแนะนำนะ ทำอะไรให้เรารู้สึกเฟรชชี่กับตัวเองขึ้นมาบ้างอ่าบางคนอาจจะอยู่ในสังคมให้มากขึ้นเราอย่าปิดกั้นตัวเราเองมากเกินไปบางคนรู้สึกอยาก healthy ก็อาจจะไปเข้ายิมเข้าอะไรบ้างเผื่อเราเจอเพื่อนใหม่ได้เจอสังคมเราก็จะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำอีกตั้งหลายอย่างมันทำให้เราอาจจะสนุกไปกับมันก็ได้เนาะอันนี้คือไทม์ไลน์ของเดือนกันยายนอ่าแล้วถ้าเป็นปีหน้าล่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ล่ะคุณพฤกษ์จะเป็นยังไงพิมพ์นำเสนอเลยนะหนังสือเข็มทิศดวงชะตาทำมาแล้วหกปีและปีนี้เข็มทิศดวงชะตาเป็นปีที่เจ็ดสำหรับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจะทำนายพื้นดวงของคุณบวกกับดาวจรในเดือนมกราถึงธันวาเลยใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะเพราะพิมพ์บอกเลยว่าพิมพ์ทำแบบนี้มาแล้วหกปี take care กันมายาวนานมากเลยเพราะการดูดวงพิมพ์พูดเสมอว่าไม่ได้จบในครั้งเดียวค่ะการดูดวงให้คนที่มาดูกับเราเนี่ยเขาได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยดูแล้วเรา take care เขาด้วยโอเคดูแล้วเป็นอย่างที่เราดูไว้เป็นนู่นนี่นั่นแล้วยังไงต่อคุณ feedback กลับมานะแล้วจะไปยังไงต่อเรามาร่วมกันแก้ปัญหานะคุณยังมีพิมพ์อยู่ใน ชีวิตอีกหนึ่งคนเพราะฉะนั้นเราเป็นเสมือนเพื่อนอ๋อบางคนเนี่ยเป็นเพื่อนโดยที่ไม่ได้เห็นหน้าเลยคุณคุยได้ทุกเรื่องคุณเปิดใจได้ทุกเรื่องอ๋อมันเป็นนัยยะหนึ่งของการปรึกษากันเพราะนั้นพิมก็อยากให้หลายๆคนเนี่ยที่ได้พึ่งมาติดตามหรืออะไรก็แล้วแต่ได้ประโยชน์จากตรงนี้ดีกว่าดูดวงครั้งเดียวนะคะยังไงก็ฝากเข็มทิศดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพฤกษ์มากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ